สวัสดีจ้า พบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาพบมาพ้อกับแม่บัว ชัยเดอะบัว JO2 Official เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ แฟนเพลงน้องอู๋งอิ๋ง แฟนเพลงสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ JO1 JO2 มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่บัวอีกแล้ว ตามเวลานัดนะคะ เรา มื้อนี้มีเรื่องดีๆ สิมาเว้าสู่ฟัง เมื่อคืนนี้ผู้ใดได้เบิ่งแน่ค่ะ พ่อโจเพิ่นไปแจกทิปหลังเวทีค่ะ ทุกคนได้ทุกคนค่ะ ได้สู่ผู้สู่คน ผู้ใดไปเอา ผู้ใด พ่อโจว่าอย่าบ่ให้ฝากกันได้ สิได้เห็นหน้าเห็นตากันซั่นค่ะ พี่น้องก็มีความสุขราบรื่นกันไปเนาะ ผู้ให้ก็มีความสุข ผู้ได้ก็มีความสุขค่ะ และมีเรื่องหนึ่งที่สุขยิ่งกว่านั้นนะคะเนาะ ตื่นเช้ามาแม่บัวก็มาเบิ่งโพสต์น้องอู๋งอิ๋งโพสต์ขึ้นมาว่า อันมีไผอันบอกช่องทางแน่ ประมาณนี้เนาะ แม่บัวอ่านเข้าไปอ่านในอันเฟซบุ๊กเพิ่น อีหล่าเพิ่นอยากทำบุญน้ำท่วม ช่วยเหลือน้ำท่วมได้ช่องทางไหนมั่ง ว่าซั่น โอ้ย จะแม่นใจบุญสุนทานเบิดครอบครัวค่ะพี่น้อง ขอให้บุญกุศลนี้หนุนส่งให้อีหล่าดังปังๆ ไปเรื่อยๆ ตลอดไป แม่บัวก็สิตามเบิ่งตามเชียร์อยู่นี่ล่ะ ก็สิฮักลูกสาวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็มีความสุข ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะพี่น้อง ก็ขอแสดงความเป็นห่วงด้วยนะคะ แบบเป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงไอ้พี่น้องเฮาที่ถืกน้ำท่วม คนอีสานก็หลายเด้ อยู่เชียงรายน่ะ คนอีสานคนเหนือ เขาเจ้าก็ไปทำมาหากินอยู่ทางพุ้นก็มี ย้ายครอบครัวไปก็มีเนาะค่ะเนาะ น้องอู๋งอิ๋งเพิ่นอยากทำบุญ เดี๋ยวเฮาจะมาติดตามเบิ่ง ผู้ลางคนก็ในคอมเมนต์ก็บอกว่าให้เอาตุ๊กตามา อันนี้มาประมูลก็ได้ ว่าซั่น เฮาก็เบิ่งติดตามซอยเหลือ ผู้ใดมีกำลังทรัพย์ ผู้ใดมีหยังก็สนับสนุนกันไปเนาะค่ะเนาะ จิตอาสาค่ะ คำว่าจิตอาสามันมาจากจิตใจที่เป็นผู้ให้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อพี่น้อง ซอยเพิ่นซอยเฮาเนาะ คิดเบิ่งใจเขาใจเรา ใจเพิ่นใจโต แม่บัวก็แบบได้ยินข่าว ได้อ่านข่าว ได้เบิ่งข่าว ที่น้องเว้าเนาะ ได้เห็นเข้าไปในเฮาเฟซบุ๊กน้อง น้องก็โพสต์ออกมาจั่งซี้ นางมีความสุข นางมีความกระตือรือร้นที่จะเป็นผู้ให้ บ่แม่นว่าเพิ่งเฮ็ดค่ะ นางเฮ็ดมาตลอด การสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ดีเนาะ มันเป็นความรู้สึกที่ดี เฮาก็ดีใจนำเพิ่น สาธุบุญก็ได้บุญนำเพิ่น ซอยเหลือกันเด้อพี่น้องเนาะ นิดๆ หน่อยๆ มาม่าปลากระป๋อง ใครบ่ได้ไปก็ซอย แม่บัวก็ซอยหม่องละ 400-500 ผู้ใดมาก็มาซอยกันจั่งซี้นะค่ะ ข้าว เข้าไปในเพจในกลุ่มที่เขาเจ้ารับบริจาคเนาะ ที่เฮาเชื่อถือได้นะพี่น้อง เฮาก็ช่วยๆ กันนะคะ วันนี้ก็พบพ้อกันแค่นี้เด้อค่ะเด้อ แม่บัวสิไปเบิ่งคลิปต่อเด้อบาดนี้ สวัสดีจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แม่บัวด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า